สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูต้น ออมเงินนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะลำต้นเขานี่ สวย อวบ ดกมากเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็จะพาทุกๆคนนะคะมาดูนะคะ วิธีการ วิธีการทำให้ ต้นสวยใบเขียวนะคะ ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ วิธีก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราทำยังไงนะคะ ให้ต้นมันสวย ออกใบได้เยอะขนาดนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
ท้ายแล้ว
ค่ะนี่นะคะ ตัวช่วยเคล็ดลับที่สำคัญของเรานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะผงชูรสนะคะ ที่ทำให้มันต้นสวยต้นอวบสวยงามแบบนี้แล้วก็ออกใบได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทันแยกนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะแยก เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะว่า วิธีที่ทำให้ต้นสวยงามมีวิธีแบบนี้นี่เองนะคะ คลิปหน้าเราก็จะทำ แยกนะคะทำวิธีแยก ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใส่ให้สวยงามกันเลย อันดับง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เทลงเลยค่ะ เทลงใส่รอบๆต้นเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ใส่พอดีพอดีสวยงามนะคะ ใส่ไปรอบลำต้นเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ วิธีแค่นี้นะคะ ใส่ไว้สักครู่ ถ้าดินแห้งเราก็รดน้ำตามไปด้วยนะคะ แต่นี่ไม่ต้องรดนะคะ คือเรารดไปแล้ว ค่ะ วิธีง่ายๆแค่นี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ